สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาทำโจทย์ตัวอย่างข้อ 7.1 กันนะ นี่ เดี๋ยวผมขอเลือกสีแป๊บหนึ่ง นี่ เราจะมาในคุมพาสเทลเหมือนเดิมนะ เราจะมาในธีมพาสเทล นี่เลยเรามาอ่านโจทย์กันก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่าคานยื่น AB มีหน้าตัดคงที่ รับแรง P ที่ปลาย A จงหาสมการการโก่งตัวของคาน การโก่งตัวของคานที่จุด A และความชันของโค้งการโก่งตัวที่จุด A นี่ อย่างแรกเลยเรามา free body กันก่อน free body จะได้อย่างเงี้ยปึ๊บ ถูกป่ะ อันนี้จุด A เนี่ยจุด B แรง P ผมให้ความยาวเนี่ยเป็น x ก่อนนะ ให้ความยาวเป็น x นี่ ตรงนี้ก็จะมีแรง V นะครับ นี่โมเมนต์ ผม take โมเมนต์เลย ซิกมาโมเมนต์เท่ากับ 0 ให้ทวนเป็นบวก จะได้อะไรครับ จะได้ m บวก p คูณ x นะ เท่ากับ 0 m ผมก็จะได้เท่ากับลบ p คูณ x นี่จากนี้เราก็มาดูผมขอเปลี่ยนสีแล้วกัน จากสมการ นี่ จากสมการ ในเรื่องนี้นะครับ integrate ครั้งแรกจะได้ความชันนะ integrate ครั้งที่2จะได้การโก่งตัว ทีนี้ผมเห็นว่า EI เนี่ยเป็นค่าคงที่ผมย้ายข้างเลย จะได้เท่ากับผมแทน m ไปเลยนะ เพราะ m ของเราก็คือลบ px ลบ px ผม integrate 1รอบ เอ้ย dy by dx จะได้เท่ากับลบ1ส่วน2 p x กำลัง2บวก c นะครับ ผมให้เป็น c 1นะ ให้สมการนี้เป็นสมการที่1 ทีนี้ จากเงื่อนไข X เท่ากับ L และเซตาเท่ากับ dy by dx เท่ากับ 0 ก็จะได้เป็นอะไร 0 เท่ากับลบ1ส่วน2นะ px กำลัง2บวก c 1 c 1เราก็จะได้มาแล้วเป็น1ส่วน2 pl กำลัง2ผมเอา c 1เนี่ย ไปแทนใน 1 แทนในสมการที่ 1 ของเรา จะกลายเป็น จะได้เท่ากับ e i dy by dx เท่ากับลบ1ส่วน2 px กำลัง2บวก1ส่วน2 pl กำลัง2ผมให้เนี้ยเป็นสมการที่ 2 ตามทันอยู่นะ แล้วผม integrate อีกทีนึง integrate สมการที่ 2 นี่แหละ จะได้เป็น ei คูณ y เท่ากับลบ1ส่วน6 px กำลัง3บวก1ส่วน2 pl กำลัง2 x บวก c 2นะ ผมให้เป็นสมการที่3ทีนี้ เราก็แทน แล้วก็มาแทนค่าในเงื่อนไขนะ ในเงื่อนไข x เท่ากับ L y เท่ากับ 0 จะได้เป็น 0 เท่ากับลบ1ส่วน6 pl กำลัง3บวก1ส่วน2 pl กำลัง2คูณ l นะ บวก c 2 c 2เราย้ายข้างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เราจะได้ c 2เท่ากับ1ส่วน3 pl กำลัง3นี่ ผมก็เอาเนี้ยไปแทนในสมการที่ 3 นี่ จะได้เป็นเท่าไหร่ครับผม ei y เท่ากับลบ1ส่วน6 px กำลัง3บวก1ส่วน2 pl กำลัง2 x ลบ1ส่วน3 pl กำลัง3นะ ย้ายข้างปุ๊บ ผมย้ายข้างให้เหลือ y ตัวเดียว จะได้เป็นลบ p ส่วน6 e i คูณกับลบ x กำลัง3บวก3 l กำลัง2 x ลบ2 l กำลัง3นะ นี่ ทีนี้เราก็จะมาหาการโก่งตัว ที่จุด A x เท่ากับ0นะ y ที่จุด A จะได้เท่ากับลบ p 6 ei คูณกับลบ x กำลัง3ไม่ใช่นะ ผมขอโทษ คูณกับลบ0กำลัง3บวก 3l คูณ0ลบ 2l กำลัง3 ya จะได้เป็นเท่ากับลบ pl กำลัง3ส่วน 3 ei ตอบ อันนี้คำถามแรกนะครับ ต่อไปเราจะไปที่คำถามที่2แล้วคำถามที่2คือ ความชันที่จุด A นะ x เท่ากับ0เหมือนกัน ei คูณ dy ส่วน dx เท่ากับลบ1ส่วน2 p คูณ0กำลัง2บวก1ส่วน2 pl กำลัง2นะ นี่ ทีนี้เราย้ายข้าง ei อ่ะ ให้ไปอยู่ฝั่งนู้น เราจะได้เป็น dy เท่ากับ dx จะได้เป็น pl ส่วน2ส่วน 2 el แล้ว dy เท่ากับ dx ก็คือเซตา ดังนั้นข้อนี้เราตอบได้แล้วครับผม เป็นไงบ้างครับ โจทย์ข้อนี้